ผีหอพักกับตู้เสื้อผ้าหลอน เมื่อครั้งที่ผมกำลังนั่งกินข้าวกับคุณแม่อยู่ ในวันหนึ่ง คุณแม่ก็ได้เล่าเรื่องหลอนๆให้ฟังว่า เมื่อครั้งที่คุณแม่อยู่ในวัยสาว คุณแม่ได้สอบเข้ามหาลัยรัฐที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งได้ และได้เข้าไปศึกษาอย่างตั้งใจเรียน และได้เข้าไปศึกษาอย่างตั้งใจเรียน และทำตามคุณครูบอกกล่าวเสมอ ในปีหนึ่ง ทางคณะได้จัดทัศนศึกษา พานักศึกษาไปที่สถานที่ของรัฐแห่งหนึ่ง ที่เด็กๆสอบเข้าเรียนยากมาก ภายในสถานที่แห่งนั้นจะมีหอพักให้เด็กได้พักกินนอนอยู่ที่นั่นด้วย เมื่อถึงวันที่ทางมหาวิทยาลัยได้นัดวันเดินทางก็มีนักศึกษาในเอกสาขาเดียวกันพร้อมอาจารย์กว่าร้อยชีวิต เดินทางไปพร้อมกันด้วยรถทัวร์ที่มีสภาพที่ดี เดินทางไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร ก็ถึงสถานที่ที่จะไปทัศนศึกษา เมื่อรถจอดถึงที่ก็ได้มีคนพาเดินรอบๆ ไปดูห้องพักตามที่ต่างๆ แบ่งกลุ่มจัดไว้แยกห้องพักชายหญิง คุณแม่เล่าว่าที่สถานที่แห่งนั้นร่มรื่นมีตึกเยอะทั้งเก่าและใหม่ปะปนกันอยู่หลายตึก บริเวณรอบๆมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะร่มรื่น แต่ถ้ามองดูตอนกลางคืนพลบค่ำก็ดูวังเวงน่ากลัวเหมือนกัน เมื่อคุณแม่กับเพื่อนๆเดินตามผู้ดูแลอาคารไป ก็ได้ไปพักที่อาคารแห่งหนึ่งที่ดูเก่าๆ มีห้องนอนรวมกันหลายเตียง คุณแม่นอนแยกเตียงคนละเตียงกับเพื่อนๆหลายคน เมื่อเดินเข้าไปในห้องและเลือกเตียงนอนของคนแต่ละคนจนเรียบร้อย คุณแม่ก็นำกระเป๋าใบหนักอึ้งที่สะพายมาด้วยไปเก็บในที่ตู้ ซึ่งแต่ละเตียงจะมีตู้เสื้อผ้าทำจากไม้เก่าๆ อยู่ตรงปลายเท้าของเตียงแต่ละเตียง ซึ่งคุณแม่ก็จัดเสื้อผ้าแขวนในตู้จนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สังเกตว่าเตียงและตู้เสื้อผ้าดูเก่าและเหมือนมีการใช้งานมามากแล้ว คุณแม่ก็คิดในใจว่าคงจะเป็นเด็กๆมาพักนอนกันเยอะ เพราะในตู้มีรอยติดสติกเกอร์ มีรอยขีดเขียนบ้างตามการใช้งาน เมื่อภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย มีการทานอาหารเดินเล่นพักผ่อนกันในสถานที่แห่งนั้น เมื่อถึงเวลาคุณครูก็เรียกขึ้นไปพักผ่อน ทุกคนก็ได้เข้าไปในห้อง แล้วปิดไฟและนอนกันทุกคน คืนแรกนั้นด้วยความเหนื่อย คุณแม่จึงหลับง่ายมาก ไม่รู้เวลาผ่านไปกี่โมงกี่ยาม ในคืนนั้นคุณแม่ก็ได้ฝันว่ามีเด็กชายคนหนึ่งมาหาน่าจะอายุราวๆชั้นมัธยมต้น เขามาในสีหน้าที่ดูเศร้าๆ มายืนอยู่ปลายเตียงแล้วเรียกให้คุณแม่ตื่น คุณแม่ก็ตกใจในฝัน ไม่รู้ว่าเด็กชายคนนี้เข้ามาได้อย่างไรในฝันนั้น เด็กชายก็ได้พูดกับคุณแม่ด้วยสีหน้าเศร้าๆว่า ช่วยเอาของที่อยู่ในตู้ไปทิ้งให้ผมหน่อย เขาพูดเท่านี้แล้วก็เดินจากไป โดยที่ยังไม่ทันบอกอะไรมากเพิ่มเติม ว่าสิ่งที่จะให้ไปทิ้งนั้นคืออะไร จนกระทั่งคุณแม่ก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น ขณะนั้นฟ้าก็เริ่มสว่างพอดี คุณครูให้ทุกคนจัดแจงทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย คุณแม่ก็จัดแจงทุกอย่างครบถ้วน ในใจก็ยังคิดถึงคำพูดของเด็กน้อยคนนั้นอยู่ ในเย็นวันนั้น หลังจากคุณครูได้พาทัวร์รอบสถานที่แล้ว ก็กลับมาพักอีกคืนหนึ่ง ช่วงที่ว่างจึงได้เล่าความฝันให้เพื่อนฟัง จึงได้ชวนเพื่อนเปิดตู้ที่อยู่ปลายเท้าคุณแม่ดู ปกติคุณแม่จะแขวนเสื้อผ้าไว้ที่ตู้นี้อยู่แล้ว แต่ไม่ได้สังเกตอะไรมากว่ามีของอะไรในนั้นไหม วันนี้จึงตั้งใจจะค้นดูสักหน่อย เมื่อเปิดตู้มองเข้าไปดูรอบๆ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ มีแต่รอยเขียนขีดข่วนเหมือนวันที่เห็นวันแรก คุณแม่จึงมองลงไป และลองค้นลงไปในที่ใต้ตู้ดู ก็มองเห็นแผ่นไม้เอียงๆ เหมือนจะเปิดฝาใต้ตู้ออกมาได้ จึงลองดึงฝาใต้ตู้ออกมา ซึ่งถ้าไม่สังเกตดีๆ ก็จะไม่รู้เลยว่า ฝาใต้ตู้นี้จะเปิดออกมาได้ เมื่อใช้แรงดึงอย่างมาก จึงสามารถเปิดฝาใต้ตู้ออกมาได้สำเร็จ สิ่งที่เห็นข้างในกับเพื่อนๆ ทุกคนอย่างตกตะลึง สิ่งที่อยู่ในนั้นคือหนังสือต้องห้ามหลายเล่ม ที่ไม่ควรนำขึ้นมาไว้บนหอพักสำหรับเด็กแบบนี้วางไว้อยู่ในนั้น ซึ่งปกติแล้วหนังสือประเภทนี้ คุณครูจะต้องสั่งห้ามไม่ให้เอามาอ่านในห้องพัก เมื่อเห็นหนังสือเหล่านี้แล้ว คุณแม่ก็คิดย้อนถึงคำพูดของเด็กที่มาเข้าฝันแล้วบอกกับคุณแม่ว่า ให้เอาของในตู้ไปทิ้งให้ผมหน่อย คุณแม่กับเพื่อนจึงตัดสินใจนำหนังสือประเภทนั้นไปทิ้งในถังขยะให้เด็กชาย จนพลบค่ำถึงเวลาจะนอนเป็นคืนสุดท้ายที่จะอยู่สถานที่แห่งนั้น คุณแม่ก็สบายใจขึ้นหน่อย ที่ได้ทำตามสิ่งที่เด็กชายมาบอก คิดว่าวันนี้คงหลับสบายไม่ฝันสิ่งใดอีก แต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ณ ตอนดึกของคืนนั้น คุณแม่ก็สะดุ้งตื่นเหมือนมีคนมาสะกิด คุณแม่ลุกนั่ง มองซ้ายมองขวา ก็ไม่เห็นมีใครแปลกๆมาอยู่ใกล้ๆ เห็นแต่เพื่อนๆที่กำลังนอนหลับสบายกันอยู่ พอกำลังจะเอนกายนอนลงอีก ตาก็เหลือบมองไปเห็นที่ประตูไม้ ที่มีกระจก มีแสงไฟสอดส่องลงมาพอดีให้เห็นด้านนอก ตาคู่นั้นของคุณแม่ก็เหลือบไปมองเห็น เหมือนมีเด็กชายคนหนึ่ง ยืนหันหลังอยู่ตรงช่องกระจก คุณแม่มองไปดูก็เห็นเต็มตาว่าเป็นเด็กอายุที่น่าจะราวๆมัธยมต้น สักครู่เด็กชายก็วิ่งหายไป คุณแม่เห็นดังนั้นก็ไม่กล้าส่งเสียงเรียกใครเพราะดึกมากแล้ว ได้แต่ค่อยๆล้มตัวลงนอนคุมโปงด้วยผ้าห่ม และพยายามข่มตาให้หลับจนท้องฟ้าเริ่มสว่าง ทุกคนจัดเตรียมสัมภาระเดินทางกลับมหาวิทยาลัยอย่างปลอดภัย ตราบจนวันนั้น ยี่สิบ กว่าปีผ่านมา คุณแม่ก็ไม่เคยลืมความทรงจำหลอนๆ ณ สถานที่แห่งนั้นจนจวบวันนี้ที่ได้มานั่งเล่าเรื่องต่างๆ ให้ลูกฟังเพื่อให้ได้จดจำวันที่แม่ได้พบเรื่องราวแปลกๆที่ผ่านมาในชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่คอยย้ำเตือนให้เรารู้ว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มี ฉะนั้นแล้วเราควรใช้ชีวิตไม่ให้อยู่ในความประมาท ผีเด็กโรงแรมเล่นซ่อนหา ในปีพุทธศักราช สองห้าหกหก เป็นปีกระต่าย ที่ที่บ้านของเรามีงานตลอดทั้งปีที่ต้องช่วยเหลือกันอย่างไม่ขาดสาย แต่ในปีนั้นช่วงกลางปี ครอบครัวของเราต้องไปทำธุระที่เมืองหลวงห้าวัน เมื่อมีกำหนดว่าวันไหนจะต้องเดินทางที่บ้านก็จะเตรียมการจองรถตั๋วจองโรงแรมไว้ล่วงหน้า เพื่อให้ทันเวลาที่จะเดินทาง ซึ่งคุณแม่ได้จัดการทุกอย่างเตรียมพร้อมให้ และท่านก็เดินทางไปด้วย เมื่อครอบครัวของเราไปถึงที่พักก็มืดค่ำแล้ว แต่ละคนก็เหนื่อยและคืนนั้นก็นอนหลับอย่างง่ายดาย ด้วยความอ่อนเพลีย ซึ่งคืนแรกนั้นคุณแม่ก็ไม่มีเรื่องแปลกหรือมีอะไรผิดปกติ มาวันที่สองเราต้องได้ย้ายไปอีกที่โรงแรมใหม่ ซึ่งใหญ่และสวยงามกว่าที่เดิมมาก และราคาแพงกว่าเดิม ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากโรงแรมแรกมากนัก ห้องที่ได้อยู่นั้นเป็นชั้นหก ซึ่งจะมองเห็นวิวล่างได้สวยงาม เมื่อพวกเราเปิดประตูห้องพักเข้าไป จัดแจงสัมภาระเสร็จ ก็เดินสำรวจภายในห้องดู ห้องนั้นดูใหม่สะอาดสะอ้าน มีตู้เสื้อผ้าหลายตู้ และจัดเตรียมผ้าขนหนูไว้ให้อย่างดีทุกอย่างเรียบร้อย คุณแม่นั่งพักสักหน่อย ก็เดินจะไปเข้าห้องน้ำเพื่ออาบน้ำ เมื่อท่านเข้าไปในห้องน้ำได้สักพักก็ต้องรีบออกมาด้วยความตกใจ พลางก็บอกให้ทุกคนอย่าเพิ่งไปอาบน้ำ แล้วให้โทรหาหน่วยบริการของโรงแรมทันที เพื่อให้มาตรวจสอบห้องน้ำอย่างเร่งด่วน ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร จนกระทั่งแม่บอกว่าเกือบโดนไฟช็อตตาย เพราะเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำนั้น มีน้ำไหลออกมาเรื่อยๆ จนน้ำท่วมเครื่อง และไหลผ่านตัวเครื่องทำน้ำอุ่นออกมาเรื่อยๆ จนคุณแม่ต้องรีบแต่งตัวรีบออกมาจากห้องน้ำอย่างไว ก่อนที่จะมีกระแสไฟฟ้าออกมาดูดตาย เมื่อโทรแจ้งฝ่ายบริหารโรงแรมประมาณสักครู่ สักครึ่งชั่วโมง ก็มีคนเข้ามาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ เรื่องราวก็ผ่านไป แต่ก็ยังไม่ไว้ใจความปลอดภัยสักเท่าไหร่ จนกระทั่งถึงเวลาพลบค่ำด้วยความเหนื่อย คุณแม่ก็เผลอหลับไปก่อนคนอื่น ขณะที่หลับไป คุณแม่ก็เห็นภาพ กึ่งหลับกึ่งตื่น มีภาพลางๆ ว่ามีเสียงเด็กมาร้องเสียงเหมือนหยอกกันเล่น จากบริเวณแถวๆปลายเท้า เสียงเล่นซ่อนหากันดังก้องหู แต่ทันใดนั้นก็มีเด็กมาดึงผ้าห่มออกจากตัวของแม่ แล้วเอาไปคลุมตัวเอง เล่นซ่อนหากับเพื่อนๆ เมื่อผ้าห่มหลุดออกจากตัวแม่ ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งเวลานั้นก็ยังไม่ดึกนัก เมื่อคุณแม่มองไปรอบๆ ก็เห็นผ้าห่มออกห่างจากตัว มองรอบๆ ก็ไม่พบว่ามีเด็กหรือใครอยู่ปลายเท้าเลย ท่านก็คิดว่าจะมีเด็กที่ไหนมาด้วยได้ เพราะเราเป็นแค่ครอบครัวเราสามคน แต่ท่านก็คิดว่าฝันไม่ดีอาจเป็นเพราะได้หันหัวนอนไปทางห้องน้ำ จึงได้หันทิศหัวไปนอนทางใหม่ ก่อนนอนอีกรอบ คุณแม่จึงได้สวดมนต์ ขอเจ้าที่เจ้าทาง บอกกล่าวท่านให้แผ่เมตตา พร้อมบุญกุศล ให้สรรพสัตว์และวิญญาณทั้งหลาย อย่าได้มาก่อกวน จนในที่สุดคืนนั้น คุณแม่ก็นอนหลับได้โดยไม่ได้ฝันอะไรอีกเลย และไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติ เพราะทุกวันคุณแม่จะสวดมนต์แผ่เมตตาทุกวันก่อนนอน เราพักอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้นอีกสี่วัน ก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่ง ที่ให้ข้อคิดว่าสถานที่ที่เราเพิ่งไปอยู่อาศัย อย่าได้ทำอะไรเพียงล้อเล่น เราควรบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางและแผ่เมตตา ก่อบุญกุศลให้ผู้คนด้วยจะได้อยู่อย่างสบายใจ โค้งมรณะ ตัวตายตัวแทน ย้อนไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน เมื่อคุณแม่ยังเด็กตอนอายุประมาณ แปด ขวบ ครอบครัวตอนเด็กมีคุณพ่อ คุณแม่ และพี่น้องรวมสี่คน วันหนึ่ง ครอบครัวได้เดินทางไปเที่ยวและเยี่ยมเพื่อนในกรุงเทพ ในช่วงการเดินทางขาเข้ากรุงเทพนั้น ที่บ้านได้ใช้รถปิกอัพส่วนตัวเพื่อให้คุณพ่อขับเข้ากรุงเทพเอง การเดินทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ก็เป็นไปอย่างปลอดภัย ทุกคนเข้าไปเที่ยวในเมืองกรุงและพักผ่อนอยู่บ้านเพื่อนของคุณพ่ออยู่หลายวัน คุณแม่เล่าว่า ตอนนั้นคุณแม่ยังเด็กเห็นแสงสีกรุงเทพที่รู้สึกตื่นเต้นมาก ทุกคนได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะไปเที่ยวสวนสนุก เด็กๆจะดูมีความสุขมาก จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องออกเดินทางกลับ ทุกคนต่างร่ำลาและอาลัยอยู่นาน เพื่อนของคุณพ่อก็อาสาจะขับรถกลับให้ ซึ่งระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ขากลับถือว่าไกลมาก ทุกคนเดินทางกลับด้วยรถคันเดิม แต่คนขับคนใหม่ คุณแม่เล่าว่า พี่น้องของคุณแม่นั่งข้างหลังกันหมด มีสัตว์เลี้ยงน่ารักของที่บ้านที่พามาด้วยนั่นคือ เจ้านกขุนทองที่ขังกรงไว้อยู่ข้างหลังรถกับเด็กๆ ซึ่งเป็นนกตัวโปรดของทุกคนที่บ้าน เพราะนกขุนทองตัวนี้พูดเก่งมากและเป็นนกตัวเดียวที่เลี้ยงอยู่ เขาพูดตามเด็กได้ พูดตามคนที่มาคุยด้วยได้อย่างคล่องแคล่ว เด็กๆกับนกขุนทองได้นั่งอยู่หลังกระบะของรถปิกอัพนั้น ซึ่งมีหลังคาสีดำคลุมและลมกันแดดและฝน ทุกคนมีใบหน้ายิ้มแย้ม เพราะมีความสุขในการเดินทางมาท่องเที่ยวกับเมืองกรุงเป็นอย่างมาก รวมทั้งเจ้านกขุนทองตัวน้อยที่อยู่กรงหลังรถ มันคอยพูดเจ้ยจ้อยไปตลอดทาง จนกระทั่งรถขับออกมาจากกรุงเทพมาได้สักระยะหนึ่ง เด็กๆคนอื่นที่กำลังเล่นสนุกสนานอยู่นั้นก็เกิดง่วงนอน เพราะฝนเริ่มตกพรำๆและฝนเริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่วันนั้นคุณแม่เล่าว่าฝนยิ่งตกแรง คุณแม่ยิ่งไม่ง่วง เหมือนมีอะไรสักอย่างทำให้คุณแม่นอนไม่หลับ เอนกายนอนก็ไม่หลับ คุณแม่จึงชวนน้องสาวมานั่งสมาธิกัน น้องสาวคุณแม่ก็ร่วมนั่งด้วย นั่งสมาธิในรถก็จะตัวสั่นคลอนไปตามแรงรถ แต่คุณแม่ก็ไม่หยุดนั่งสมาธิ ขณะที่นั่งสมาธิอยู่สักพัก รถก็เหมือนสั่นแรง ไม่นานก็เกิดแรงเหวี่ยงอย่างแรง คุณแม่เล่าว่าตัวของคุณแม่กระเด็นเคว้งอยู่ภายในกระบะรถ ไม่ได้กระเด็นออกนอกรถ ส่วนพี่น้องอีกสามคนมองไม่เห็นเลยว่าแต่ละคนกระเด็นไปทิศทางไหน ตอนนั้นคุณแม่เพียงวัยแปดขวบก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อรถหยุดเหวี่ยงก็ได้ยินเสียงน้องสาวร้องไห้งอแง ตัวคุณแม่มีเลือดไหลออกจมูกไม่หยุด สักพักก็มีคนกรูเข้ามาร้องเรียกตามหาชื่อเด็กๆทุกคน ภาพวันนั้นยังสะเทือนใจคุณแม่อย่างมาก คือเมื่อออกไปจากตัวรถได้ ก็มีแต่น้ำเจิ่งนองเต็มไปหมด แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นท่วมหัวเด็กไปได้ แต่อนิจจามองลงไป จะหาว่าเจ้านกขุนทองตัวน้อย แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงของนกตัวน้อยเลยสักนิดเดียว มองหาเห็นกรงนกจมอยู่ในน้ำ สุดท้ายก็พบว่าเจ้านกขุนทองได้เสียชีวิตแล้ว ทุกคนต่างเศร้าใจมาก แต่ด้วยเวลากระชั้นชิด สักพักก็มีรถโรงพยาบาลมารับตัวพวกเราทั้งหมดไปหาหมอ ตรวจดูอาการ โชคดีมากที่ทุกคนเจ็บเพียงเล็กน้อย ส่วนอาการของคุณแม่ทางหมอก็ได้ตรวจเอ็กซเรย์พบว่ากระดูกร้าวที่จมูกนิดหน่อย ด้วยยังเด็กอยู่ คุณหมอจึงบอกว่าเดี๋ยวร่างกายก็ซ่อมแซมรอยร้าวเองได้ และจะหายเป็นปกติเอง เมื่อทุกคนปลอดภัยแล้ว คุณแม่ก็ได้ยินเสียงผู้ใหญ่เขาเล่ากันว่าจุดเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นเกิดบ่อยครั้งมาก เป็นทางโค้งมรณะที่ทุกคนมาเสียชีวิตอยู่มากมาย โดยเฉพาะช่วงฝนตกถนนลื่นแบบวันนี้ ชาวบ้านก็บอกว่าโชคดีที่ไม่มีใครตาย แต่คุณแม่บอกว่าตอนนั้นในใจของคุณแม่ถึงเป็นเด็กแต่ก็เข้าใจว่านกขุนทองตัวน้อยเป็นผู้ที่มาเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องครอบครัวเราไว้ เป็นตัวตายตัวแทนของโค้งมรณะแห่งนั้น ทุกวันนี้คุณแม่ยังขอบคุณเจ้านกขุนทอง และระลึกอยู่เสมอว่าเป็นผู้มีพระคุณที่ทำให้รอดพ้นจากความตายมาได้ จากนั้นครอบครัวของคุณแม่ในวัยเด็กก็กลับบ้านมาใช้ชีวิตตามปกติ และขับรถอย่างระมัดระวังมากขึ้น เพราะมีอีกหลายคนที่ไม่ได้โชคดีเหมือนครอบครัวเราที่จะผ่านพ้นโค้งมรณะนั้นมาได้ เรื่องราวเหล่านั้นยังคงฝังแน่นจิตใจของท่านจนมาเล่าสู่ลูกหลานฟังตราบจนวันนี้ เพื่อให้เราไม่ขับรถโดยประมาท เพราะแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่เราประมาท นั่นก็อาจหมายถึงความตายของเราได้นั่นเอง หญิงปริศนาพาหลงทางที่จังหวัดเลย เรื่องจริงนี้เกิดขึ้นราวสามสิบกว่าปีก่อน คุณแม่ได้เล่าให้ฟังว่าที่บ้านตอนนั้นคุณแม่อายุประมาณเจ็ดขวบ ที่บ้านจะชอบพาลูกๆไปเที่ยวตามที่ต่างๆมากมาย ซึ่งจะไปครั้งไหนเด็กๆจะตื่นเต้นดีใจมาก และเมื่อปิดเทอมในปีนั้นที่บ้านของคุณแม่ก็มีแผนการที่จะไปเที่ยวในป่าแถบภูเขาจังหวัดเลย เป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยงามมาก โดยเฉพาะฤดูหนาว ดอกไม้จะเบ่งบานสวยงามตลอดทาง เด็กๆทราบข่าวก็ต่างดีใจมาก โดยเฉพาะคุณแม่ที่ท่านชอบดูดอกไม้และของสวยงามมาก ในความตื่นเต้นของเด็กๆ ทำให้ก่อนถึงวันเดินทาง ก็จะดูวุ่นวายเรื่องการจัดแจงสัมภาระและคอยดูเด็กๆไปด้วย คุณแม่เล่าว่าถึงคุณแม่จะอายุเพียงเจ็ดขวบ แต่ก็พอรู้เรื่องอะไรหลายอย่าง แล้วท่านจัดแจงเสื้อผ้าจัดแจงทุกอย่างเตรียมออกเดินทาง การเดินทางก็เริ่มขึ้นในช่วงวันหยุดของเด็กๆ เมื่อไปถึงอุทยานแห่งชาติ ผู้ใหญ่ก็ได้เตรียมที่พัก ซึ่งเป็นบ้านพักหลังเก่าๆไว้หลังหนึ่ง มีที่นอนที่นอนได้หลายคน ตอนไปถึงก็พลบค่ำแล้ว ผู้ใหญ่ก็ให้เด็กๆไปนอนแต่หัวค่ำ พรุ่งนี้เช้าจะได้ออกเดินทางเที่ยวสำรวจชมดอกไม้บานกัน คุณแม่ก็เข้านอนพร้อมกับพี่น้อง ทุกคนหลับสบาย เพราะเดินทางเหนื่อยมาก ตื่นเช้าวันใหม่ในอุทยานที่อากาศแสนสบาย เด็กๆตื่นอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เมื่อเสร็จภารกิจก็ถึงเวลาสำคัญ คือเดินสำรวจเที่ยวชมสวนดอกไม้ วันนั้นคุณแม่เล่าว่าคุณแม่แต่งตัวน่ารักมาก เดินจูงมือแม่เดินไปตามทางที่เขาจัดไว้ คนที่เดินเที่ยวชมในวันนั้นค่อนข้างเยอะมาก ด้วยความเป็นเด็กเห็นอะไรสวยงามก็จะหยุดดู เห็นสัตว์อะไรแปลกๆก็จะอยากเข้าไปจับเล่น ด้วยความซนอยากดูนั่นดูนี่จนมือที่จับผู้ใหญ่ไว้ก็หลุดไป เมื่อไม่มีผู้ใหญ่จูงมือ ตามประสาเด็กวัยเจ็ดขวบก็เดินซนไปเรื่อย จนพลัดหลงกับกลุ่มของคุณแม่ ขณะที่เดินหลงทางอยู่นั้น คุณแม่เล่าว่า คุณแม่ก็เดินไปเรื่อยตามทาง มองไปก็ยังมีต้นไม้ ดอกไม้สวยงามให้ชม จนมีคนอยู่เยอะ และแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหา เธอดูสวยมาก ผมยาวสลวย ใส่ชุดสวยมาก มาบอกว่าไปกับพี่ไหม พี่จะพาไปหาคุณแม่ ด้วยความใสซื่อบริสุทธิ์ของเด็ก ก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นไป เมื่อเดินไปเรื่อยๆ ก็เหมือนจะห่างไกลผู้คนไปเรื่อยๆ จากทางเดินที่กว้างก็ดูแคบลง ตอนนั้นคุณแม่ก็เริ่มกลัว ไม่อยากเดินตามพี่สาวคนสวยนั้นไปอีก ก็เลยพยายามเรียก พี่สาว พี่สาว แต่เธอก็ไม่หันกลับมา แล้วก็ยังพาเดินวกไปเวียนมา จากบ่ายจนจะพลบค่ำ เผอิญมีทางแยกคล้ายทางสามแพร่ง คุณแม่ก็เลยลองเดินออกจากพี่สาวไปอีกทางหนึ่ง จนกระทั่งเดินมาพบกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ดูท่าทางตกใจ วิ่งมาหาคุณแม่ พร้อมถามว่า หนูไปไหนมา พวกเราตามหากันตั้งนานจนเกือบมืดค่ำแล้ว ด้วยความใส่ซื่อจึงบอกกลุ่มผู้ใหญ่เหล่านั้นว่า เดินตามพี่สาวคนหนึ่งที่ผมยาวๆไป พี่สาวบอกว่าจะพาไปหาแม่ แต่เดินไปนานแล้วก็ไม่เจอแม่เลยสักที เมื่อเจ้าหน้าที่อุทยานบางท่านได้ฟังก็อ้ำอึ้งไปสักพัก และพูดปลอบใจว่าจะพาไปหาแม่เอง กลุ่มคนเหล่านั้นก็พาไปพบคุณแม่อย่างปลอดภัย ท่ามกลางความตกใจตื่นของผู้ใหญ่หลายคน ที่ทั้งมาสอบถามว่าไปไหนมา เดินตามใครไป และเข้ามาปลอบโยนว่าปลอดภัยแล้วนะลูก ซึ่งวันนั้นจากที่เที่ยวกันสนุกสนานก็ดูไม่สนุกอีกแล้ว หลังจากนั้นที่บ้านก็พาคุณแม่เดินทางกลับบ้านไม่ไปเที่ยวไหนต่อ จากเหตุการณ์วันนั้นก็เป็นเรื่องเล่าขานของครอบครัวของคุณแม่มาอย่างยาวนานจนถึงรุ่นลูก มีอุทาหรณ์ไว้ว่า อย่าหลงระเริงไปกับความสวยงาม และไม่ควรไว้ใจคนแปลกหน้า ผีบังบดจับเด็กเกเร เมื่อครั้งที่คุณแม่เรียนอยู่มัธยม คุณแม่ต้องเดินทางกลับโรงเรียนเกือบ ยี่สิบ กิโลในวันจันทร์ถึงศุกร์ ซึ่งบ้านเกิดของคุณแม่ก็อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เป็นชนบท ซึ่งสมัย สามสิบ กว่าปีก่อนนั้น การเดินทางก็ยังไม่สะดวกเหมือนสมัยปัจจุบันมากนัก ที่บ้านคุณยายของผม ท่านจะเป็นข้าราชการครูสอนโรงเรียนประถมใกล้บ้าน คุณแม่อยู่กับครอบครัวของท่านที่บ้าน ส่วนที่มีเนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่ ตอนเด็กๆ คุณแม่กับพี่น้อง จะชอบเข้าไปในสวนและเก็บผลไม้ที่ปลูกเองและขึ้นเอง ตามป่าตามเขา ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรผิดปกติ แต่ด้วยสวนกว้างใหญ่ รั้วก็ยังไม่มีในบางส่วน จึงทำให้มีชาวบ้านบางคนเข้ามาเก็บผลไม้เก็บหน่อไม้ เดินเข้ามาในสวนโดยไม่บอกกล่าวที่บ้านคุณแม่บ้าง คุณแม่เล่าว่าจนกระทั่งวันหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งที่เรียนประถมใกล้บ้าน บ้านของเขาอยู่ใกล้กับบ้านสวนของคุณแม่ เขาใช้หนังสติ๊ก ยิงนก ยิงสัตว์ป่า ตามประสาเด็กชนบท ที่บ้านของคุณแม่ก็ไม่ได้ถือสาและว่าอะไร พอวันต่อมาที่บ้านได้ยินข่าวว่าที่หมู่บ้านมีเด็กหายไป ซึ่งเด็กคนนั้นเป็นเด็กชายที่มายิงนกที่สวนบ้านของคุณแม่นั่นเอง ชาวบ้านต่างช่วยกันตามหา แต่ก็ได้ยินข่าวว่ายังหาตัวเด็กไม่พบ จนในวันต่อมาที่บ้านก็ได้ยินเสียงข่าวว่าเจอเด็กแล้ว คุณยายของผมท่านบอกว่า แม่ของเด็กคนนั้นแจ้งว่าเด็กคนนั้นกลับมาเองในตอนเช้าอีกวันหนึ่ง ในสภาพที่อิดโรย ที่บ้านของเด็กชายต่างดีใจมาก เมื่อเด็กได้พักผ่อนมีแรงแล้ว เขาก็เล่าให้บ้านเขาฟังว่า คืนหลังจากไปยิงนกที่บ้านสวนของคุณแม่ แล้วก็กลับบ้านในคืนนั้น เมื่อช่วงนอนหลับก็ได้มีหญิงคนหนึ่งมาหาเด็กชาย และชวนพาไปเที่ยวในสวนที่เด็กชายไปยิงนกเมื่อวาน เด็กชายก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นไป เด็กเล่าว่าพอเดินเข้าไปที่สวน พอเดินตามหญิงคนนั้นไปสักระยะ จากที่มีแต่ต้นไม้สวนและสระน้ำ กลับเห็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่ง สวยงามมาก หญิงคนนั้นจึงเดินเข้าไป พร้อมชวนเด็กชายไปเล่นที่เมืองนั้น เด็กชายเดินเล่นในเมืองนั้นจนไม่รู้วันเวลาเท่าไหร่แล้ว เด็กชายไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำก็อยู่ได้ เพลิดเพลินกับความสวยงามของเมืองเมืองนั้น จนกระทั่งกลับถึงบ้านก็อิดโรยมาก เด็กชายเพิ่งทราบอีกทีว่าตัวเองหายไปจากบ้านข้ามวันข้ามคืน ผู้ใหญ่ตามหาขวักไขว่ เหตุการณ์นั้นจึงเป็นที่เล่าขานของครอบครัวเราอีกเรื่องหนึ่ง จึงทำให้ครอบครัวคุณแม่ที่บ้านสวนมีสิ่งเร้นลับเมืองบังบดซ่อนอยู่ ถึงแม้พวกเขาจะไม่เคยมารบกวนหรือทำให้ครอบครัวคุณแม่เห็น แต่ชาวบ้านแถวนั้นพอทราบดีตั้งแต่นั้นมาจึงไม่ค่อยมีคนแอบเดินลัดเลาะเข้ามาในสวนของคุณแม่อีกเหมือนเดิม เรื่องราวนี้จึงให้แง่คิดเราว่าการไปทำสิ่งที่ไม่ดีในที่ลับตาไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครเห็น ฉะนั้นเราควรทำในสิ่งที่ดีๆทั้งต่อหน้าและลับหลังจะดีกว่า